ต้อนรับเดือนพฤษภาคมกันด้วยเกมน่าเล่นที่ทาง Crazy Girl จะนำมาแนะนำกันในคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว Let's fun! มาเปิดคลิปนี้และเดือนนี้กันด้วยเกมแนว FPS Co-op เอาใจชาวแก๊งที่ให้ผู้เล่นสามารถจับกลุ่มกับเพื่อนๆได้สูงสุดถึง 4 คน เพื่อกำจัดแวมไพร์ที่บุกรุกเมือง Redfall ในอเมริกาอย่าง Redfall ที่วางจำหน่ายไปแล้วเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมบน Xbox Series X และ S และ PC และเมื่อไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกได้ เหล่าผู้รอดชีวิตจึงจำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อกำจัดเหล่าแวมไพร์ โดยผู้เล่นจะสามารถเลือกตัวละครที่มีความสามารถต่างกันไป และใช้ในการเล่นเพื่อพลิกแพลงสถานการณ์ได้อย่างหลากหลาย ยิ่งเล่นหลายคนยิ่งเพิ่มความสนุก แต่ถึงแม้คุณจะเล่นในโหมด Single Player คุณก็สามารถเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับรูปแบบของเกมได้อย่างแน่นอน โดยส่วนตัวแล้วทางเราเชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นและท้าทายเป็นอย่างมาก เนื่องจากศัตรูของคุณไม่ได้มีเพียงแค่เหล่าผีดิบทั่วๆไป ยังมีเหล่าปีศาจร้ายที่ได้มาจากการทดลองวิทยาศาสตร์ทำให้มีสติปัญญาและพละกำลังมหาศาล แถมยังมีกลุ่มมนุษย์ที่เข้าร่วมกับลัทธิประหลาดมาคอยเป็นอุปสรรคของคุณ เรียกได้ว่าหากคุณกำลังมองหาเกมดีๆสักเกมเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆอยู่แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณไม่ควรพลาด
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
หากคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากลองสร้างเกมขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่ยังไม่มีพื้นฐานอะไรเลย เราขอแนะนำหนึ่งเกมที่น่าสนใจอย่าง Super Dungeon Maker ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 3 พฤษภาคมบน Nintendo Switch และ PC โดยตัวเกมจะให้อิสระผู้เล่นในการเลือกการออกแบบเส้นทางของเกม โดยสามารถกำหนดชั้น ห้องลับ กับดัก ไอเทมช่วยเหลือ ของตกแต่ง และศัตรูภายในดันเจี้ยนได้อย่างอิสระ โดยเราสามารถแบ่งปันผลงานของเราที่เราสร้างให้กับผู้เล่นคนอื่นได้เล่นได้อีกด้วยหากคุณเป็นหนึ่งคนที่ชื่นชอบการออกแบบ หรืออยากลองสร้างเกมดีๆของตัวเองขึ้นมาสักเกม นี่ถือว่าเป็นขั้นแรกในการสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเลยทีเดียว
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเกมแนว Hack and Slash ที่ทำโทนภาพและระบบการเล่นออกมาได้อย่างน่าสนใจกับ Ravenlok ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 4 พฤษภาคมบน Xbox One Xbox Series X และ S และ PC โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวเอกหญิงที่มีชื่อว่าคิระออกเดินทางข้ามมิติแห่งกระจกเวทมนต์จนกระทั่งเธอได้มาพบกับโลกแห่งนิทานที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดและถูกครอบครองโดย Caterpillar Queen ราชินีใจร้ายทำให้เธอต้องออกเดินทางเพื่อต่อสู้กับเหล่ากองทัพผู้ชั่วร้ายและกู้คืนความสงบสุขสู่อาณาจักรแฟนตาซีนี้ให้ได้ และถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ทางเราขอแนะนำอย่างยิ่ง
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเกม Exclusive จาก Nintendo อย่าง The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 12 พฤษภาคมเรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จากภาคก่อน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เหล่าสาวก Nintendo Switch ต้องหามาเล่นให้ได้กันเลยทีเดียว โดยจากคะแนนรีวิวและเสียงตอบรับจากผู้เล่นทำให้ไม่สามารถปฏิเสธถึงความยอดเยี่ยมของแฟรนไชส์นี้ได้เลย ในที่สุดก็ถึงฤกษ์ปล่อยเกมใหม่เอาใจแฟนเกม Zelda โดยตัวเกมในภาคนี้จะเพิ่มระบบต่างๆเข้ามาทำให้ผู้เล่นได้สนุกสนานอย่างต่อเนื่องแน่นอน อีกทั้งยังมีระบบพลังใหม่ เช่น ระบบย้อนเวลา หรือการรวบรวมสิ่งของต่างๆ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งการประกอบอุปกรณ์ต่างๆ จนกลายเป็นเครื่องมือ หรือยานพาหนะที่ทรงพลัง แฟนๆเซลดาห้ามพลาด
What you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเกมเอาใจสายแข่งรถอย่าง Lego 2K Drive ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 19 พฤษภาคมบน PlayStation 4 และ 5 Xbox One Xbox Series X และ S Nintendo Switch และ PC เรียกได้ว่าเป็นการนำเอาจักรวาล LEGO มารวมเข้ากับจักรวาลแข่งรถโดยมีฉากหลังที่น่าสนใจหลากหลายภูมิศาสตร์ และรวมเข้ากับการที่เราสามารถออกแบบยานพาหนะของตนเองได้อย่างอิสระ จาก LEGO ที่มีเอกลักษณ์ต่างกันกว่าพันชิ้น ไม่ว่าจะเป็นรถ เรือหรือเครื่องบิน คุณก็สามารถออกแบบได้อย่างอิสระตามความคิดสร้างสรรค์ของคุณเอง นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจ แฟนเกมแนวนี้ไม่ควรพลาด
One day going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages.
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดที่น่าสนใจอย่าง After Us ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 23 พฤษภาคมบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC โดยตัวเกมจะบอกเล่าเรื่องราวผ่านการเดินทางของไกอาเพื่อฟื้นคืนชีวิตแก่โลกที่ถูกทำลายไป และเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ถูกทำลาย ส่งผลให้ผู้เล่นต้องเอาตัวรอดจากสภาพแวดล้อม พร้อมทั้งกับดักที่ผู้เล่นจะได้พบเจอภายในเกม เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกให้กับโลกใบนี้ และเผชิญหน้ากับ Devourer หลากหลายรูปแบบที่พยายามจะทำลายสิ่งต่างๆ โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความขัดแย้งของมนุษย์กับธรรมชาติ และผลพวงจากการกระทำของมนุษย์เอง เพื่อเรียนรู้สาเหตุของการทำลาย และสร้างความหวังใหม่ที่มีต่อโลกใบนี้ แฟนเกมแนวนี้ไม่ควรพลาด
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show And make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
หลังจากที่ห่างหายกันไปหลากหลายปี ก็ถึงเวลาได้ปล่อยภาคใหม่ออกมาให้แฟนๆเกมได้หายคิดถึงกันแล้วกับ Amnesia: The Bunker ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 23 พฤษภาคมบน PlayStation 4 Xbox One Xbox Series X และ S และ PC เกมแนว Survival Horror ภาคใหม่ล่าสุดจากซีรีส์ Amnesia โดยภาคนี้ตัวเกมจะมีความเป็น Open World มากกว่าภาคแรก แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็น Open World แบบสมบูรณ์แบบซะทีเดียว โดยตัวเกมจะให้เราเข้าไปสำรวจในบังเกอร์ยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 และภายในนั้นเราจะพบกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ต้องการเอาชีวิต เสริมทับกันด้วยโทนภาพที่แฝงความน่ากลัวภายในพื้นที่แคบ ยิ่งสร้างความกดดันให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดี แฟนเกมแนวนี้เตรียมตัวไปตามกันได้เลย
And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเกมแนว RPG Turn-Based ที่ให้กลิ่นอายคล้ายๆกับ XCOM อย่าง Miasma Chronicles ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 23 พฤษภาคมบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC โดยตัวเกมจะบอกเล่าเรื่องราวอนาคตอันไกลที่อเมริกาถูกทำลายโดยกองทัพสุดโหดอย่าง Miasma ซึ่งเราจะได้เล่นเป็นเด็กชายเอลวิสกับพี่ชายหุ่นยนต์ที่ได้รับถุงมือที่สามารถควบคุมเหล่า Miasma ได้ แฟนๆเกมแนววางแผนถือว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
Confidence, dreams, and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible.
หากจะพูดถึง The Lord of the Rings ใครๆก็คงนึกถึงวีรบุรุษต่างๆ แต่หากมองไปยังตัวละครที่น่าจดจำอย่างยิ่ง และไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Gollum ในปีนี้เราจะได้เปิดประสบการณ์อันแปลกใหม่ไปกับ The Lord of the Rings Gollum ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 25 พฤษภาคมบน PlayStation 4 และ 5 Xbox One Xbox Series X และ S และ PC โดยตัวเกมจะบอกเล่าเรื่องราวหลังจากที่เขาได้สูญเสียแหวนให้กับบิลโบ แบล็กเกนและเราอาจจะได้เห็นตัวละครอื่นๆ จากซีรีส์มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Nazgul หรือ King Thranduil ที่เป็นพ่อของเลโกลัส ผ่านมุมมองของกอลัมที่พวกเราอาจจะไม่ได้เห็นกันมาก่อนในจอเงินนั่นเอง และนี่คงเป็นอีกหนึ่งเกม Next Gen ที่เหล่าเกมเมอร์คาดหวังเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในเรื่องระบบการเล่นและกราฟิก หวังว่าเมื่อเกมออกมาจะไม่ทำให้เราผิดหวัง หากคุณเป็นแฟน The Lord of the Rings หรือแฟนเกมในแนวนี้ห้ามพลาด
Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so
มาปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยเกมรีเมคที่เป็นต้นแบบของเกมสยองขวัญ BioShock อย่าง System Shock Remake ที่มีแผนวางจำหน่ายในวันที่ 30 พฤษภาคมบน PC โดยตัวเกมจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแฮกเกอร์สลัดอวกาศที่บุกรุกไปในบริษัท Tribe Optimum ก่อนถูกจับมายังสถานีอวกาศ Citadel Station และฟื้นขึ้นมาท่ามกลางความโกลาหลแถมยังต้องต่อสู้กับชิลดันปัญญาประดิษฐ์มรณะที่เปลี่ยนให้จุดพักอวกาศกลายเป็นนรกเหนือพื้นดิน และจับมนุษย์เข้ามาเป็นไซบอร์กอีกทั้งยังวางแผนเพื่อครอบครองโลกใบนี้อีกด้วยทำให้เราต้องรีบแก้ไขสถานการณ์ก่อนที่จะสายเกินไป แต่ว่าจะทำอย่างไร หากเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างรอบตัวเรากลายเป็นศัตรูของเราได้หมด หากคุณเป็นแฟนเกมแนวสยองขวัญเตรียมตัวรอกันได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างกับเกมน่าเล่นที่ทาง Crazy Girl นำมาแนะนำกันในคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย กดให้หน่อยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย